ผ้าสีดูแล
ดังๆลูก
ผ้าสีดูแล
ดังๆ
ผ้าสีดูแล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 
เมแม่
แม่
โม
โม
โต
โต
แม่
แม่
โตโม
โต โม
โต
โต
แม่
แม่
โม
โม
โต
โต
แม่
แม่
โมโต
โม โต แม่ โม โต
ดัง
แม่
แม่แม่
แม่ โม โต
แม่
แม่ โมโต
แม่
แม่
โม
โม
โต
โต
แม่
แม่
โม
โม
โต
โต ผ้าสีดูแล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 
แม่
แม่
โม
โม
โต
โต
แม่
แม่ โม
โม
โต
แม่
แม่ โม โต
แม่
แม่ โม โต แม่
แม่
โม โต แม่
แม่แม่
แม่ แม่ โมโต
แม่
แม่
โม
โม
โต
โต
อ่ะแม่
แม่
โม
โม
โต
โต ป๊าป๊านี่หนูพูดว่าแม่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีสระเอไม่มีสระสระแอเอสระเอ มันต้องเป็นแม่แม่
แม่
โม
โม โต
โต
แม่
แม่
โม โต แม่
แม่
แม่ โม
โม
โต พูดอันนี้แล้ว พูดอันนี้สิบครั้งแล้วพอได้ไหม
เออ อันนี้สิบคำคำและอันนี้สิบคำจบ เอาเร็ว
ผ้าสีดูแลผ้าสีดูแลผ้า เดี๋ยวนับใหม่ นับแบบนี้ ผ้า ส
อืมี ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องนับต้องให้ครบก่อนถึงจะค่อยนับเป็นหนึ่งไม่นั้นเดี๋ยวขี้โกงกัน
ผ้า ผ้าสีดูแล
เออ
ผ้าสีดูแล
เออ
ผ้าสีดูแล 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 หมดแล้ว
อีกห้าคำ สิบสิบมันต้องสิบนี่ไปโกงกันได้ไงล่ะโอ้ยเนาะ
ไม่ได้กั
ไม่โกงไงหนูต้องเป็น
น
ไอ้ห้าแล้วในห้านิ้วแล้วก็อีกห้าเป็นสิบเอาได้อีกห้าคำเอ้ยโกงกันนี่เอ้า
เอาใหม่ก็ได้ ยังไม่ได้กัน ผ้า สีเอ้ย
ไม่ใช่ให้มันครบก่อนดิเว้ย
ผ้า ผ้าสีดูแล
เนี่ยเออ
ผ้าสีดูแล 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 ผ้า ถูกหรือเปล่า
โกงเด้ออย่าโกงเด้อเท่าไหร่
สี่
สาม สามอยู่เลยมูโกงแท้เอ้า
นี่ ยังไม่ได้จังผ้าสีดูแลกี่ครั้งแล้ว
สี่
ผ้าสีดูแล
ห้าอีกห้า อ้าว
ผ้าสีดูแล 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 ผ้าสีดูแล
ครบไม่โกงนะอันนี้ห้าสิบคำแม่
แม่
โม
โม
โต
โต
แม่
แม่
โม
โม
โต
โต
แม่
แม่
โม
โมโต แม่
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 โม
โมโตสามครั้งแล้ว
ไม่ต้องโกงอย่าโกงนับเออสามครั้งกี่ครั้งก็นับไปเถอะ
อันนี้กี่ครั้งแล้ว
สามคือโกงแท้
มันจะเก้า
โอ้ยเนาะเอ้าแม่
ได้แล้ว แม่
โม
โมโตสี่
โต แม่
แม่โมโต
โม
ห้า
แม่ อีกห้าคำ ไม่
อะไร
คือจะโกงตลอดเลยเนาะ
มามา
มันจะขี้โกงยังไงพ่อขี้โกงแล้วเรื่องอะไรรู้อยากรู้ไหมกูโกงเรื่องอะไร
เอาแล้ว
อีกห้าคำนี่นี่
หนูคิดแล้ว
มันคนละคนละข้อกันอันนี้อีกห้าคำเอาเร็ว แม่
แม่
โม
โม โต
แม่
แม่
โม
โมโต
แม่ อะไรมันจะขึ้นมาไวห้าคำน่ะถามอยู่เลย
อ้าวป๊าป๊าขี้โกง
จะขี้โกงยังไงโอ้ยอีกสามคำอีกสองคำ
หนูนี่ อัน
แม่
แม่
โม
โม
โต
โต
แม่
แม่
โม
โมโต
ร้านนี้เอาที่แท้ เอาจบ วัด